สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน นำคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสารสาระกับผมปรวีทับซ้าย วันนี้ก็ว่าด้วยเรื่อง กรรมบังตา คุณกำลังเข็นหินขึ้นภูเขาแห่งความว่างเปล่าอยู่หรือไม่ เคยลองจินตนาการดูไหมครับว่า มีชายคนหนึ่ง ใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดในชีวิตของเขา เข็นก้อนหินขนาดมหึมาขึ้นไปบนยอดเขา พอเข็นขึ้นไปจนถึงยอด เขาก็ปล่อยให้มันกลิ้งกลับลงมาอีก แล้วเขาก็เดินตามลงมา เพื่อที่จะเข็นมันขึ้นไปใหม่ เขาทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันแล้ววันเล่า ปีแล้วปีเล่า โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ว่า กำลังทำไปเพื่ออะไร เราคงรู้สึกว่า เขาอาจจะบ้า เขาจะน่าสงสาร และทำอะไรที่ไร้สาระสิ้นดี แต่ถ้าผมจะบอกว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ แม้แต่ตัวเราเอง ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับชายคนนั้นเลยล่ะครับ เราต่างกำลังลงทุนลงแรงอย่างมหาศาล เพื่อเข็นก้อนหินแห่งชีวิตของเรา ซึ่งคือภาระอันหนักอึ้ง ความทะเยอทะยานอยากความคาดหวัง ขึ้นไปสู่ยอดเขาแห่งความว่างเปล่า เราต่างถูกความอยากของตัวเอง ผลักดันให้เดินไปข้างหน้า ด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าบนยอดเขานั้น มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่วิเศษรอเราอยู่ เราแย่งชิงกัน เบียดเบียนกัน แข่งขันกัน เพื่อที่จะไปให้ถึงยอดเขานั้นก่อนใคร แต่เมื่อไปถึงแล้ว เรากลับพบว่า มันไม่มีอะไรเลย สิ่งที่รออยู่คือความว่างเปล่า และความเหนื่อยล้า จนต้องนั่งลงกอดเข่ารำพึงกับตัวเองว่า เหนื่อยแรงเปล่า ทำไมมนุษย์เราถึงต้องมาเผชิญกับชะตากรรม ที่ดูเหมือนจะไร้ความหวังเช่นนี้ คำตอบก็คือ เพราะความไม่รู้ของเราเองครับ เราอาจจะฉลาดในเรื่องวิชาการต่างๆมากมาย แต่เรากลับโง่และยังไม่เข้าใจในเรื่องราวที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือเรื่องของชีวิต เรายังไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร เรายังไม่รู้ว่าอะไร คือสิ่งที่ชีวิต ควรต้องการอย่างแท้จริง เรายังคงยึดมั่นถือมั่นอยู่กับกิน กาม เกียรติ ว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิต และนั่นแหละคือความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง ลองดูเรื่องราวของยสกุลบุตรนะครับ ท่านเป็นลูกชายเศรษฐีผู้มั่งคั่ง มีชีวิตที่เพียบพร้อมไปด้วยทรัพย์สมบัติ และสตรีรูปงามคอยปรนนิบัติ แต่คืนหนึ่ง ท่านตื่นขึ้นมากลางดึก และมองเห็นภาพนางรำและบริวารนอนหลับไหลด้วยท่าทางที่ไม่น่าดู บางคนน้ำลายไหล บางคนละเมอเพ้อพบ ภาพเหล่านั้นทำให้ท่านเห็นความจริงว่า ร่างกายที่เคยสวยงามนั้น แท้จริงแล้ว ก็ไม่ต่างอะไรกับซากศพในป่าช้า ท่านเกิดความสลดใจและเบื่อหน่ายอย่างรุนแรง จนอุทานออกมาว่า ที่นี่วุ่นวายหนอ ที่นี่ขัดข้องหนอ แล้วก็เดินออกจากบ้านไปอย่างไร้จุดหมายปลายทาง การที่ยสกุลบุตรเกิดความรู้สึกเช่นนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นเพราะในอดีตชาติ ท่านและสหายเคยทำบุญร่วมกัน และเคยได้พิจารณาซากศพของหญิงตายทั้งกลม จนเกิดความเข้าใจในความไม่งามของร่างกาย หรือที่เรียกว่าอสุภสัญญา อุปนิสัยเก่าที่เคยสร้างสมมานี่เอง ที่เป็นเหมือนกรรม ที่คอยจัดสรรให้ท่านได้เห็นความจริงในเวลาที่เหมาะสม เมื่อท่านได้พบกับพระพุทธเจ้าและได้ฟังธรรม จิตของท่านที่เบื่อหน่ายในกามคุณอยู่แล้ว จึงพร้อมที่จะรับธรรมะชั้นสูง จนได้ดวงตาเห็นธรรม และบรรลุพระอรหันต์ในที่สุด เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่าการจะหลุดพ้นจากความวุ่นวายของชีวิตได้นั้น ต้องอาศัยอุปนิสัย หรือกรรมเก่าที่เคยสร้างสมมาเป็นพื้นฐาน แต่ถึงกระนั้น กรรมก็ไม่ได้มีแค่ด้านที่ส่งเสริมให้เราไปในทางที่ดีเท่านั้นนะครับ บางครั้งกรรมชั่วที่เราหรือบรรพบุรุษเคยทำไว้ ก็สามารถปิดบังไม่ให้เราได้พบกับความสุข หรือทำความดีได้เช่นกัน ดังเรื่องของพระเจ้าพิมพิสาร ในอดีตชาติอันไกลโพ้น บริวารของท่านซึ่งเป็นทาสและกรรมกร ได้แอบกินของที่เขาเตรียมไว้ถวายพระสงฆ์ ด้วยวิบากกรรมนั้น พวกเขาต้องไปเกิดเป็นเปรต ทนทุกข์ทรมานเป็นเวลายาวนานอย่างยิ่ง เมื่อมาถึงชาติปัจจุบัน แม้พระเจ้าพิมพิสารจะทรงทำบุญใหญ่ด้วยการถวายวัดเวฬุวันแด่พระพุทธเจ้า แต่ด้วยอำนาจกรรมชั่วของเปรตเหล่านั้นได้มาปิดบัง ทำให้พระเจ้าพิมพิสารลืมที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้พวกเขา ในคืนนั้นเองพวกเปรต จึงต้องมาปรากฏกายและส่งเสียงอันน่าสะพรึงกลัวในพระราชวัง จนพระองค์ตกพระทัยตื่น รุ่งเช้าจึงรีบไปทูลถามพระพุทธเจ้า พระองค์จึงทรงเล่าเรื่องราวในอดีตให้ฟัง พระเจ้าพิมพิสารจึงได้ทำบุญใหญ่อีกครั้ง และอุทิศส่วนกุศลไปให้ เมื่อเปรตเหล่านั้นได้รับส่วนบุญแล้ว ก็พ้นจากอัตภาพอันทุกข์ทรมาน และได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดี คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่นิทาน แต่เป็นเรื่องยืนยันว่า กรรมดีและกรรมชั่วมีอยู่จริง ผลของกรรมดีกรรมชั่วมีอยู่จริง เราทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง เป็นทายาทของกรรมที่เราได้เคยกระทำไว้ กรรมดีที่เราทำ ไม่เพียงแต่จะส่งผลดีกับตัวเรา แต่ยังสามารถเผื่อแผ่ไปถึงญาติพี่น้องผู้ล่วงลับได้อีกด้วยครับ การทำบุญอุทิศส่วนกุศลจึงไม่ใช่เรื่องงมงาย แต่เป็นการแสดงความกตัญญู และช่วยเหลือผู้ที่อาจกำลังรอคอยส่วนบุญจากเราอยู่ ส่วนการร้องไห้เศร้าโศกนั้น ไม่สามารถช่วยอะไรพวกเขาได้เลย สุดท้ายนี้ผมอยากจะย้ำเตือนว่า ชีวิตของคนเรานั้นไม่ได้ว่างเปล่าเหมือนยอดเขา ที่เราพยายามเข็นหินขึ้นไป แต่มันมีความหมาย และมีเป้าหมายที่สูงส่งกว่านั้น นั่นคือการพัฒนาจิตใจของเรา ให้สะอาดและสว่างไสว ขอให้เราอย่าได้ประมาทในการใช้ชีวิต จงหมั่นสร้างกรรมดีละเว้นกรรมชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องใส เพราะคนทำดีนั้นย่อมหาความสุขได้ง่าย ส่วนคนทำความชั่วนั้น ย่อมหาความสุขได้ยากเสมอ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ